พูดอะไรบ้างเซ่นายนะมองหน้าอยู่ได้
ถ้าทำได้ก็เอาสิเจ้าบ้า ทางนี้ก็มีปืนใหญ่เหมือนกันนะ
หยุดสักทีเดี๋ยวก็ได้มีคนตายหรอก
เอ๋ ใครตายเหรอครับ
ก็ฉันนี่
แกได้ตายสมใจแน่หน่อยแน่
นี่อย่าใจร้อนสิ
ดูถูกกันเกินไปแล้ว
นี่คุณปู่ช่วยบอกหน่อยสิว่าที่นี่ที่ไหนและปู่เป็นใครอ่ะ
เวลาจะถามคนอื่นนะ ก่อนอื่นก็ต้องแนะนำตัวเองก่อนเป็นมารยาทไม่ใช่เหรอ
นั่นมันก็ใช่แหละนะ โทษทีนะฉันชื่อ
ฉันชื่อคร็อกคัสเป็นผู้ดูแลประภาคารของแหลมคู่แฝดอายุ71ปีเกิดราศีคนคู่กรุ๊ปเลือด AB
เฮ้ยมันน่าฆ่าทิ้งนักนะ
ใจเย็นๆสิครับ
ถามว่าที่นี่คือที่ไหนน่ะเหรอ พวกเธอน่ะเข้ามาในรีสอร์ทส่วนตัวของฉันน่ะเซ พวกเธอน่ะถูกดูดเข้ามาจากปากยักษ์นั่น แล้วคิดว่าที่นี่เป็นท้องหนูหรือไง
เฮ้ยเราถูกปลาวาฬกลืนเข้ามาจริงๆด้วย นี่คือกระเพาะของปลาวาฬอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ แล้วพวกเราจะเป็นยังไงล่ะโดนย่อยจนแหลกงั้นเหรอ
ไม่เอานะ
ไม่เอานะอย่าพูดอย่างนั้นสิ
อย่าพูดอย่างนั้นสิ
พวกเธอไม่รู้จักทางออกกันแล้วเนี่ย
ไม่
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 รู้จัก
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 ถ้าทางออกแล้วก็ต้องโน่นเลย
ออกได้
ออกได้